เนี่ยเดี๋ยวยังบ่นไม่เสร็จ บอกว่าพอมาตอนบ่าย ลักกี้เพื่อน วี เจ อะค่ะไม่มา ลักกี้เพื่อน วี เจ ไม่มา ขอบคุณค่ะ พี่หมีโง่ ขอบคุณค่ะ เอ้ยลืมแคป เอ้ยแคปแล้ว แคปแล้ว ขอบคุณค่ะ มินเนี่ยนแคปให้หน่อยดิ เอาหายไปแล้ว อยากได้ถั่วค่ะ พี่หมีโง่ขอบคุณนะยังไม่ได้เปิดเลยลืม แต่ว่าแคปหน้าจอไม่ได้หรอ แคปจากหน้าจอโทรศัพท์ พี่หมีโง่ น่ารักจังเลย เปิดดาวให้หนูได้ ไม่ได้หรอ ใช้โทรศัพท์รุ่นเลยเนี่ย แคปไม่ได้ ชุดนอนไม่ได้นอน มาช่วยกันปลูกที่บ้านมีนะอะไรวะ ชื่อเพลงอะไร เอาจริงเหรอ ชุดอะไร ชุดซีโท ก็หนูไม่รู้จะใส่ชุดอะไรหนูก็เลย On the floor ชื่อเพลง On the floor ก็มิลินปิดไว้ ใช่มิลินลืมเปิด เดี๋ยวรอบหน้าเปิด น่ารักมากขอบคุณค่ะ ก็มินเนี่ยชอบแคปรูปไม่สวยอะ On the floor พี่หมีโง่ทำอะไรอยู่คะ iPhone ยังแคปได้เลย ใช่ เนี่ยหนูยังแคปตัวเองได้เลย ความผิดมิน <laughs> มินใช้โทรศัพท์อะไรเนี่ย เดี๋ยวซื้อให้ใหม่เลย เดี๋ยวซื้อ iPhone เดี๋ยวถอย iPhone ให้ใหม่ On the floor นอนอืดอยู่ค่ะ นอนดึกไหมคะ นอนตอนไหน มิลินเพิ่งมาเอง เพิ่งมาเมื่อกี้เอง ไม่ได้เหมือนเดิม On the floor สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ